ทฤษฎีลิมิตนะ ทฤษฎีการหาค่าลิมิตถ้า c เป็นค่าของตัวไหม c เป็นตัวเลขนะครับ c เป็นตัวเลขเริ่มจาก c เป็นค่าคงตัว n เป็นจำนวนนับอยู่แล้ว เป็นโดเมนครับ ลิมิตของ c ยกกำลังตัว n เท่าลิมิต เท่าลิมิตอะไร
N ยกสี่
เท่าลิมิต n ยก c e ลิมิต ของ a
ส่วน B
a ส่วน b ทั้งหมดยก n อันนี้หนูนักเรียนครับตรงนี้ใส่เองนะ a เท่ากับ a เข้าใกล้ n เข้าใกล้ infinity นะ เราก็ไม่ต้องเอามันมาทั้งเพลงนะ เมื่อ f f b น้อยกว่า f a นะครับมันเป็นของอันนี้นะ ทั้งหมดเนี้ย infinity e infinity e infinity เท่ากับ infinity หมดเลย นี่นะสามสูตร มันคือแบบนี้คือแบบนี้ หรือว่าต้องอธิบายมันร้องเพลงไม่เข้าใจหรอกต้องอธิบายด้วย มันเป็นชุดของมันชุดนี้เป็น infinity หมดเลย แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับลิมิต ของ1ส่วน c กำลัง n เท่าลิมิต
หนึ่งส่วน n กำลัง
1ส่วน n กำลัง4เปิดมันแหมภาษามันพอดีเลยนะ n กำลัง4มันสลับกันครับ ลิมิต ของ a ส่วน b ทั้งหมดยก n ที่ f อันนี้ก็จะเป็น f a น้อยกว่า f b นะครับ ท่องไปเรื่อยๆอันนี้ก็ n เข้าใกล้ infinity เขียนเองนะ และอีกหนึ่งตัวคือลิมิต นั่นคือ c ส่วน n fact นี่ n factorial นะครับ เท่ากับ c e r o 0นะครับ R O C R O 0อะไรเว้ยอะไร
แล้วหลังขาดยาป่ะเขา
อัดยา อัดยามาไง พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่รู้เรื่อง คิดไรอะไรเนี่ย
เจอเก่งครับเก่งคือมันจะเก่งได้เมื่อเราเอาไปใช้ร่วมกับสูตรลัดนะแล้วก็ ถ้ามันสับสนสมัยก่อนกูสับสนมากครับ แต่ถ้าเป็นสมัยตอนนี้นะกูก็จะเข้าห้องสอบกูก็จะท่องเพลงกูก่อนแล้วก็เขียนใส่ลงไป
ร้องเพลง
นะครับอย่าไปร้องตอนที่เจอข้อสอบแล้วมันร้องออกเลย ร้องก่อนเลยร้องก่อนเลย แล้วก็เขียนลงไป ทีนี้พอเจอเรื่องแบบนี้เราก็มานั่งไล่ดูว่าสูตรไหนใจเย็นแล้วก็ตรงนั้นไม่ต้องร้องเพลงแล้ว ลิมิต x กำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับ1ค่าของ x ต้องเป็นบวก x ที่มากกว่า0นะ x ต้องเป็นบวก อะไร อะไรมาให้ผิดลิมิตของ x กำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับ1ค่าของ x ต้องเป็นบวกนี่อย่างนี้ ลิมิต ของ n กำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับก็หนึ่งนะครับหนึ่งนะวันนั้นมีค่าเดียว อันนี้ก็หนึ่งครับก็หนึ่ง O N E 1 O N E มันก็อยู่อย่างนี้แล้วครับ ลิมิตของ c ก็คือ c ตัวเดียวสุดท้ายครับลิมิตของ c ลิมิตค่าของตัว ก็คือค่าของตัวถูกนะครับก็คือ c ตัวเดียวนั่นเป็นค่าลิมิตตัวเลขนะครับ ถ้าสมัยก่อนถ้าเธอไปดูกราฟนะเป็นลิมิตของ5เคยมีข้อหนึ่งใช่ไหม ที่เพื่อนเนี่ยลิมิตของ5มันก็คือ5เราเขียนเป็นกราฟก็คือ5 5 5เป็นเส้นตรงเนี่ยครับ เพลงนี้ไม่ได้เอามาจากทำนองเพลงอื่นนะครับมันก็เลยเข้าลงล็อกถ้าเป็นเพลงที่คนอื่นเอามาดัดทำนองเป็นแปลงๆอ่ะเพลงเป็นเพลงแปลงอ่ะแล้วก็ภาษามันก็จะไม่ค่อยสวย เนี่ยภาษาสวยนะบอกให้นะ เหมือนกับเพลงไหนที่ภาษาไม่ค่อยสวยอะเพลงอะไร ที่ นึกไม่ออกเพลงอะไรนะ เพลงแปลงทั่วไปอ่ะ เนี่ยยกตัวอย่างข้อนี้ครับ ข้อนี้ผมอยากจะทำให้เห็นว่า มีข้อหนึ่งที่เป็นแบบฝึกหัดอ่ะ ครั้งที่แล้วอ่ะเป็นลิมิตของอะไร1ส่วน10กำลังอะไร n ไงเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก่อนนั้นเราวาดกราฟใช่ไหม วาดกราฟว่ามันค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย นะวาดกราฟแต่ทีนี้เราไม่ต้องไปดูกราฟแล้วนะ เราก็ไปดูว่า สูตรนี้มันตรงกับสูตรไหนครับ นะพอดีเลยอ่ะ เนี่ยลิมิตของ1ส่วน c กำลัง n เห็นไหมครับ c กำลัง n c ก็เปรียบเสมือนตัวเลขเนี่ยครับก็เท่ากับ0เลยไม่ต้องเขียนกราฟแล้วเปรียบเทียบให้ได้ แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งสมมติว่าจะเป็นลิมิตของ1ส่วน5อย่างเงี้ยครับยกกำลัง n อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เท่า
อุ้ย
เท่ากับศูนย์
เท่ากับอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับอะไร
เท่ากับศูนย์ ป่ะ
เธอจะดูสูตรไหนมันคล้ายๆกับสูตรไหนสูตรที่มี f เนี่ยครับเนี่ย สูตรนี้ของนี่นะ อย่างเงี้ยอย่างนี้เท่ากับอะไร
ศูนย์
เท่ากับศูนย์เพราะว่า f ข้างบนเป็นไง
มากกว่าเอ้ยน้อยกว่าข้างบน
เท่ากับศูนย์คือตรงนี้คือ f ข้างบนข้างล่างใช่ไหม f อะไร absolute 1เป็นไง น้อยกว่า absolute 5อย่างเงี้ยโอเคเป็นศูนย์ ถ้ามีอีกแบบนึงถ้าเป็นลิมิตของนะครับ5ส่วน4สมมติเงี้ยยกกำลัง n เงี้ย
อินฟินิตี้
โอ้อย่างเงี้ยเท่าไหร่ f ข้างบนเนี่ยมัน เป็นไง มากกว่านะครับ f ข้างบนเนี่ยมันมากกว่าข้างล่างอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า infinity ข้อแตกต่างมานะครับอันนี้ก็ไปใช้สูตรนี้ อันนี้เราก็จะไปยึด f ข้างบนก็ได้ครับถ้าข้างบนน้อยกว่าข้างล่างเศษส่วน0แต่ข้างบนมากกว่าข้างล่างนะครับก็เป็น infinity นะแต่นี่ครูเป็น f ข้างล่างน้อยกว่าข้างบนนี่คือเหมือนกันนะอันนี้คือข้างบนน้อยกว่าข้างล่างนะครับมันก็เหมือนกับ f a น้อยโทษ f อะไรเนี่ย อันเนี้ย f a มากกว่า f b นะครับแต่เพื่อให้มันเข้าเกณฑ์ก็เลยต้องเอาไปสลับกันครับ นี่ครับได้เยี่ยเลยสุดยอดมากนะ ส่วนอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครูไม่ค่อยเห็นนะครับ n c ส่วน factorial เนี่ย โอเค หยุดยกที่ไหนครับ โอเค